สวัสดีค่ะ วันนี้ทำอะไรดี Channel ก็มามีแอป อ่าดีๆ หาเงินออนไลน์ มาแนะนำเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นแอป ติ๊กต๊อก นะคะ แอป ติ๊กต๊อก หลายๆคนน่าจะรู้จักหรือว่าหลายคนยังไม่เคยเล่นก็มาดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะคะ เป็นแอปหาเงินนะคะทำเงินได้เยอะมากจริงๆนะคะอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นธรรมดี Channel จะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ กดเข้าไปดาวน์โหลดกันเลยได้เลยนะคะ อ่าหลังจากที่เพื่อนๆกดคลิกเข้าไปดาวน์โหลด แอปนะคะ อ่าแล้วก็ของเพื่อนๆก็จะขึ้นหน้าตา ติ๊กต๊อก แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเข้าเห็นไหมเห็นตัว เป็นอ่าตัวโน้ตสีเหลืองๆไหมคะ ฝั่งซ้ายบนนะคะ กดคลิกเข้าไปเลยค่ะ ค่ะกดคลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเห็นไหมคำว่า ห้าร้อยบวกหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยหนึ่ง ห้าร้อยบวกหนึ่งร้อยแล้วก็สอง สามร้อยสี่สิบ สาม สี่ร้อยหกสิบ สี่ สามร้อยสี่สิบ แล้วก็ห้า สี่ร้อยหกสิบนี้คืออะไร คือเราแนะนำเพื่อนหนึ่งคนเราจะได้ห้าร้อยบวกอีกหนึ่งร้อยนะคะ แนะนำเพื่อนคนที่สอง ได้เพิ่มอีกสามร้อยสี่สิบนะคะนับ อ่าแนะนำเพื่อนคนที่สามได้รับเพิ่มอีกสี่ร้อยหกสิบบาทนะคะ มันก็จะไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเนาะ เราจะแนะนำได้อย่างไรเนาะหลังจากที่เราสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะ ให้เพื่อนกดเข้ามาตามที่ธรรมดี Channel บอกเนาะแล้วก็ให้กดคำว่าเชิญนะคะ เชิญเนาะ กดคำว่าเชิญ แล้วก็ให้เพื่อนกดคำว่าคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะคะ คัดลอกลิงก์แล้วก็กดออกจากหน้าตรงนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ไปส่งให้เพื่อนๆทางไลน์นะคะ ส่งให้ทางไลน์แล้วก็หลังจากนั้นเพื่อนๆเขาก็จะดาวน์โหลด คลิป อ่าขอไปค่ะ เขาก็จะดาวน์โหลด ติ๊กต๊อก ผ่านลิงก์ของเรานะคะ แล้วก็เพื่อนๆเราก็ต้องเล่น ติ๊กต๊อก ด้วยนะ เราถึงจะได้เงินนะคะ อืม แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันหนึ่ง เราเชิญได้เยอะ แนะนำเพื่อนได้เยอะ อย่างเงี้ย กี่เคสกี่เคสวันหนึ่งตกละพันสองพันก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะก็ได้ หรือว่าญาติพี่น้องเราลุงป้าน้าอาเราอย่างเงี้ยยังไม่เคยมีแอปแอป ติ๊กต๊อก โหลดในโทรศัพท์เงี้ย แล้วก็ไปทำการโหลดให้ท่านซะแล้วก็บอกให้ท่านเข้าไปเล่นเนาะโดยดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราอย่างเงี้ยเนาะ อืมหรือว่าเราก็สามารถคัดลอกลิงก์เนี้ย ไปฝากไว้ในช่อง YouTube ของคนอื่นๆก็ได้นะคะ เป็นไม่มันไม่เป็นการรบกวนหรอก เราก็ไปฝากทิ้งอยู่ในใต้ช่องคอมเมนต์ของเขานะคะเนาะง่ายนิดเดียวเองค่ะสำหรับการหาเงินออนไลน์สำหรับ คลิปนี้ก็จบสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า